ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะค่ะ ช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นก็มาอยู่ที่ศาลปู่ขามเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เดินทางมานำกันกับน้องน้ำ น้องน้ำ Channel เนาะค่ะ มานำกันสองคนเนาะค่ะเนาะ กะมื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาตามต่อขอโชคขอลาภ มาขอต่อเนาะค่ะเนาะ กับศาลปู่ขาม กะเป็นงวดของวันที่ 16 กันยายน 2567 นี้ ขอให้ FC ทุกๆ ท่านโชคดีเฮงๆ รวยๆ ไปนำกันเนาะค่ะ กับศาลปู่ขาม มื้อนี้บรรยากาศดีๆ ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่ากะเมื่อคืนฝนตกเนาะค่ะ ตกอย่างแฮงเลย มื้อนี้กะยามมื้อเช้าก็รินปอยๆ เนาะค่ะ กะพอฝนซาฝนหยุดก็เลยชวนน้องน้ำมาหาปู่ขามเนาะค่ะเนาะ ตั้งใจมาหาปู่ว่าสิมาแต่มื้อวานแล้ว บัดทีนี้ฝนตกเนาะค่ะท่านผู้ชม กะไปเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆ ศาลปู่ขามเนาะค่ะ กะไปขอโชคขอลาภนำกันเนาะค่ะ ไปค่ะ เนาะค่ะท่านผู้ชม มาฮอดมาถึงกะศาลปู่ขามเนาะค่ะ บรรยากาศข้างศาลปู่ก็เป็นบึงขวงเนาะค่ะเนาะ บึงขวงกะ มื้อนี้บรรยากาศเบิ่งติท่านผู้ชม ดอกบัวบานเต็มเลย กะมีผู้เพิ่นมาลงเก็บหมากบัวเนาะค่ะเนาะ นั่น ท่านผู้ชมเห็นบ่ เพิ่นใส่ไอ้กระบะปูนเด้ค่ะ กระบะปูนลอยอ่องหลองอ่องหลองเนาะค่ะท่านผู้ชม ใช่ละ เดี๋ยวสิส่องให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นั่น นั่นเนาะค่ะ เพิ่นเก็บดอกบัวนะ เพิ่นใส่กระบะปูนเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าดอกบัวบานเต็มเลยค่ะท่านผู้ชม เบิ่งแน่ล่ะ งามคัก บานเต็มใกล้สิเต็มสาแล้วค่ะ แต่ว่ามันนั่น แผ่ได้ไวคักนะ เดี๋ยวสิส่องให้เบิ่งไกลๆเนาะค่ะท่านผู้ชม บัวบาน นะคะ บรรยากาศ ดอกบัวกำลังเบ่งบานเต็มเลยค่ะท่านผู้ชมเต็มสระเลย นี่เนาะค่ะกว้างอยู่ค่ะท่านผู้ชมเนี่ย เวลาเพิ่นจัดงานประเพณีเนาะค่ะเนาะ ก็ได้นำเรือพายเรือเข็มเนาะค่ะ ฝีพายหาคนล่ะลงพายนี่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งไกลๆเนาะค่ะเนาะออกพรรษาพุ่นล่ะเพิ่นสิได้จัดงานประเพณี แข่งเรือเนาะค่ะ ที่นี่เพิ่นก็สิ มาตัดบัว ก็สิตัดบัวตัวจั่งสิแข่งได้ปีนี้ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม กับศาลปู่ขาม มาขอโชคขอลาภกับศาลปู่ขามเนาะค่ะเนาะ โอ้งาใหม่โอ้ยงานี่เหยียบสมอหักลงนี่เด้อนี่ นี่เนาะค่ะ ทะเบียนรถ4144ให้ผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ4144ไปเนาะค่ะเดี๋ยวเข้าไปด้านในกัน งาไม้หักตอน งาไม้หักเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกมันลมแห้งเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าระวังงาไม้หักใส่หัวเด้อ ป๊าดหม้องนี้แม่ซ้ำพรม นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวสิได้เก็บงาไม้มากองไว้ทางด้านนี้ก่อน นี่เต่าอยู่นี่มีหลายโตเนาะค่ะโต3โตใหญ่แล้วก็4โตน้อย อันนี้ก็หมู่โตน้อยเนาะค่ะเนาะบริวารของเพิ่นอยู่เต่าเพิ่นก็ให้เข้าอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชม นี่จังหวัดที่มันออก28เนาะค่ะเนาะนี่ ก็ได้ส่องให้ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะ28 028เนาะค่ะท่านผู้ชม028หรือ88หรือว่า80เนาะค่ะ ตัวนี้ก็อยู่หัวก็คือ นี่อยู่หัวเต่าเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวส่องให้เบิ่ง185เนาะค่ะนี่ อยู่หัวเต่าก็เป็น185ทางด้านนี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องเสนอเป็นแนวทางหาแนวทางให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิตามศาลต่างๆ หรือตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ล่ะค่ะท่านผู้ชม โอ้โอ้ตตตต ป๊าดเบิ่งต้นขามใหญ่ นี่เนาะค่ะ เดี๋ยวสิได้เก็บงาขามโอ้งาใหม่มาร่วมกันไว้อยู่ทางนี้ก่อน สวัสดีน้องน้ำสวัสดีค่ะสวัสดี FC น้องน้ำนำเนาะค่ะเนาะ ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวสิได้เก็บทำความสะอาดงาไม้งาไหลเพิ่นก่อน งาไม้หล่นเต็มเลยค่ะท่านผู้ชมเนี่ย ก็ต้องเก็บกวาดซะก่อนจั่งสิได้ไปขอปู่เนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะกับศาลปู่ขาม พาดเปียกเบิดเทิงๆแสดงว่าลมแฮง ปู่นั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่ สาธุเด้อปู่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภก็เปิดโชคเปิดดวงให้กับ FC ทางบ้าน ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภกับปู่ เนาะค่ะให้เพิ่นได้โชคได้ลาภกับปู่ขาม เปิดโชคเปิดดวงให้เพิ่นเฮงๆรวยๆ เป็นของงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 นี้ ขอให้ FC ทุกๆท่านโชคดีเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเก็บกวาดเตรียมของกราบไหว้ขอโชคขอลาภกับปู่ขามเนาะค่ะเนาะไปค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดี สวัสดีทั้งสองช่องนะคะ
ใช่ค่ะสวัสดี
ช่องน้องน้ำ Channel
ซีทั้งสองช่องเลยนะคะ
ค่ะ โอ้ คือล่มแท้ ยางล่มเลย มื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็พาท่านผู้ชม FC ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ มาตามต่อขอต่อ
เอาอันนี้เอาเน็บไว้เพราะว่า บ่ได้ยิน ค่ะ
น้องแม่
กะ
ค่ะ มื้อนี้ก็พา FC ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิเป็นช่องน้องน้ำช่องป้าต๋อยเนาะค่ะเนาะ มาตามต่อขอต่อขอโชคขอลาภกับศาลปู่ขามค่ะ ว่าสิมาแต่เมื่อวานแล้ว ที่นี่ฝนตก ก็เลยได้มามื้อนี้เนาะค่ะเนาะ
ฝนตกดีเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้พายุเข้านะคะทุกคน
ค่ะ สุเทียก็มากับพี่ปูเนาะ
แม่นค่ะ
เทียมากับพี่ปูมื้อนี้ก็มากับน้องน้ำสองคนเพิ่นบ่ว่างเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ได้นำผลไม้มาถวายปู่ แล้วก็เอาจานมาอีกนะใส่คำหมากคำพู
มดแดงก็หลายหลาย
มดแดงหลาย นี่เนาะค่ะ ผู้เฒ่าสมัยเก่าเพิ่นก็มักพันใบตองเนาะค่ะเนาะ หมากสี่คำยาสี่กอกเพิ่นเอาใบตอง เพิ่นสูบใบตอง ใบตองกล้วยเนาะค่ะ สมัยเก่าเพิ่น
คือได้ธูปตัวนี้ล่ะแม่ธูปอีหยังนี่
อันใดเพิ่นหยิบให้ก็เอาเลย
บ่คือหมู่เด้อนี่
สีแดง
บ่สีออกม่วงๆรูปพญานาค
สาม สี่ หมากสี่คำยาสี่กอก
มื้อนี้ลมนะคะลมแรง
แม่นลมยางแห้งเลย
ลมแรง
เดี๋ยวจุดเทียนกัน ลม จุดเทียนแล้วก็ดับ มาตามต่อขอต่อเป็นงวดของวันที่ 16 กันยายน 2567 นี้นะคะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
ปักใส่ล่ะ
ปักใส่หันก็ได้ แม่นเข้าบ่เข้าก็มาตามต่อให้เนาะค่ะเนาะตามต่อขอต่อ เพราะว่าผู้เพิ่นได้โชคนำเพิ่นก็บอกว่าอั่นป้าต๋อย
ยัง
ไปขอปู่ขามให้แหน่เด้อก่อนวันหวยออกว่าซั่นว่า ช่วงนี้ก็พายุเข้าเนาะค่ะฝนตกซุมื้อ มื้อวานก็ตกมื้อคืนก็ตก
แต่ว่า เท่าที่มานะคะ เท่าที่มาขอโชคขอลาภกับปู่ขามนะคะ ก็ เข้าเยอะกว่าไม่เข้านะคะ แต่ว่ากะ บ่ขวมบ่กายเพิ่นเนาะค่ะกะมาหาเพิ่นคือเก่า
แม่นค่ะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยว บอกกล่าวปู่ไปพร้อมๆกันเลยเด้อค่ะ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ
สาธุ
น้องน้ำขอเพิ่น
สาธุเด้อปู่ขาม มื้อนี้ลูกหลาน ช่องน้องน้ำ Channel แล้วก็ช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นก็ได้ เดินทาง ตั้งใจสิมาหาปู่ มาขอโชคขอลาภนำปู่ขอ เลขเด็ดรางวัลที่หนึ่งไปฝากไปตอน FC เนาะค่ะรางวัลที่หนึ่งของวันที่ 16 กันยายน 2567 ให้ FC เพิ่นได้โชคได้ลาภนำ แล้วก็มื้อนี้ก็ได้ มีผลหมากรากไม้มา ไหว้ปู่ โอ้ปู่น่ะว่าวันจบเพิ่นก็ยิ้มล่ะ
เออ
ยิ้มรับล่ะ
เพิ่นมาเคี่ยวหมาก
มื้อนี้ก็มาขอเลขธูปแล้วก็เลขเซียมซีเด้อปู่เด้อเลขธูปก็ได้จุดแล้วปู่ก็ ให้โตที่ได้นั่นล่ะให้ไปออก อัน
วันที่16นะ
แม่นให้ไปออกรางวัลวันที่16นี่ทั้งสองโตสามโตก็ให้ออกให้ถูกให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำปู่สุขูทุกคนที่เพิ่นกำลังเมืองอยู่นี่เด้อปู่เด้อ เนาะ สำหรับอันมื้อนี้ก็มาขอเป็นแนวทางให้ FC ท่านผู้ชม เพิ่นได้เมืองได้ชมกัน ลางคนเพิ่นก็ขอปู่อยู่ทางบ้านผู้ใดนั่น แต่ว่าปู่ก็สิฮู้แก้วตาทิพย์อยู่ดอกก็สิฮู้อยู่ดอก เนาะปู่ มื้อนี้บ่ขอหลายขอส่ำนี้ล่ะปู่สาธุ
สาธุ ปังๆเด้อปู่เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตตรงๆเลย ของงวดวันที่16เนี่ย16กันยายน2567ให้ดังเปรี้ยงป้างคือจังที่ปู่เคยให้ไหม สามโตไหม สามโตแตกมาดอเด่นปู่เพิ่นให้
อ้าวเขย่าเลย
แม่บ่
เดี๋ยวมื้อนี้ให้
3 6
เสียงกา เดี๋ยวมื้อนี้ให้ช่องป้าต๋อยเพิ่นเขย่าเนาะค่ะ
สาธุเด้อปู่สาธุสาธุปู่ขาม แล้วก็เทวดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าฐานพระแม่นางธรณีที่สิงสถิตอยู่บริเวณณศาลปู่แห่งนี้ พร้อมทั้งบริวารของปู่ล่ะมื้อนี้ช่องป้าต๋อยน้องน้ำก็ได้มาขอโชคขอลาภมาขอเขย่าเซียมซีกับเลขธูปก็ขอให้ ปู่ได้โปรดผายลูกหลานเพื่อไปฝากเป็นแนวทางไปฝาก FC ทางบ้าน ให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภไปกับปู่ เลขท้ายรางวัลที่1 3ตัวตรงๆปู่สิให้ตัวใดปู่หยิบออกมาเลยเด้อสาธุ
ไม้แรก
ไม้แรก
หมายเลข7ค่ะ
หมายเลข7
หมายเลข7นะคะไม้แรก
ปู่เพิ่นหยิบ สาธุไม้ที่2เด้อปู่เอ้ย
หล่นลงมาพร้อมกันเลยอันนี้หล่นก่อน
พร้อมกันเลย 2 ไม้
อันนี้หล่นรุ่น
สาธุ
1นะคะ
71
71อันนี้ล้นลุ่งล้นรุ่น
ลนหลัง
8
718
718นะคะทุกคน
เอา วัด
เลขเซียมซี718
สาธุเด้อปู่ปังปังเด้อปู่เอ้ย เอาอย่าบอกเด้อว่าเลขธูปสิตรงกัน
กับบ่รู้ล่ะ กับบ่รู้แล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้เห็นเป็นหัววงกลมมี7
มี7แล้วเนาะค่ะตัวหนึ่งเลขธูปใหม่ นี่ตัวที่2ใกล้สิเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ
ว่ามันเก่าบ่
79บ่
เห็นบ่ท่านผู้ชมได้ยินเสียงลมไหมคะน่ะ
ปาดเอา
ลมแรงมาก
พ่อเขย่าเซียมซี่แล้วลมยางแห้งเลย ปังแท้เด้อปู่เอ้ยเบิ่งเพิ่นยิ้มปุยๆอยู่นั่นปู่ก็เลย
บันนั้น FC นะคะ ก็มี FC หลายคนเม้นมาว่าตอนที่ไปปู่พญาเต่าตอนกลางคืนน่ะ ที่เห็นเป็นดำๆที่ตรงโพนข้างหลังศาลปู่นะคะ เห็นจริงค่ะ เห็นเป็นเหมือนหัวคนเป็นเหมือนเส้นผมเป็นเหมือนคนผมยาวๆ
เอาอยู่เทิงหันน่ะ
แม
ที่ไปกับนุ่มอามไหม
นค่ะเห็นเป็นเหมือนคนผมยาวๆนะคะไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเป็นอะไรเป็นผมยาวๆ อยู่ตรงนั้นน่ะ แล้ว
โอ้อยู่เทิงโพนใหญ่ๆข้างศาลน่ะ
วัน ค่ะแล้ววันนั้นน่ะ มันก็ดึกแล้วไหมค่ะ ผู้หญิงทางใดเพิ่นสิไปนั่งอยู่หั่น แล้วทีนี้เห็นนะคะ แน่นอนว่าไปแบบนั้นสถานการณ์ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าเป็นคน พอเห็นแค่นั้นเลยค่ะเพราะว่า
แต่ว่ามันดึก
ตรงที่เราอยู่นะตรงนั้นจริงๆอ่ะ มันไม่มีแบบความคิดที่ว่าจะเดินเข้าไปดูจะเดินเข้าไปอีกหรอกค่ะ
มันรก
มันรกแล้วก็มันตอนนั้นก็คือ
ข้างโพนน่ะ
กลัวกับพี่อาร์มล่ะกลัวคือเดินเข้าไปดูไม่ได้เลย
เห็นเบิ่งในคลิปพากันแล่นบ่
วิ่งเลยค่ะ วิ่งแล้วก็รีบปิดกล้องเลยค่ะแล้วก็ชวนกันกลับตอนนั้นเลย
อือฮึ
นะคะทุกคน
การที่ไปขอโชคขอลาภตอนกลางคืนนะคะ ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรบ้าง เพราะว่าสถานการณ์ข้างหน้าเราไม่รู้ล่วงหน้าว่ามีอะไร
ใช่ค่ะ บางคนก็บอกว่าทำไมไม่เดินเข้าไปดูเลยแล้วก็ส่องไฟเลย โอ้ยตอนนั้น
ขางโพ้นมีแต่หนาม
ก็อันเจ้าเมืองมันบ่คือกันเด้ยายเนาะ บัดนี้สิให้ข้อยย่างเข้าไปเมืองตอนนั้นข้อยก็ย้านเนาะข้อยก็ย้านไปคือกันแหม
เออ
แต่ไอ้อามแล้วยังย้านเผลอๆย่างเข้าไปเมืองหันมาไอ้อามเสียเฮ็ดจั่งใดข้อยเฮ็ดจั่งข้อยสิอยู่จั่งใดล่ะ
เออ
เนาะค่ะนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นก็ว่ายามกลางเว็นให้ไปส่องเบิ่งให้แหน่เดี๋ยวแต่ว่าพี่อาร์ม เพิ่นบอกว่าจะซื้อประทัดไปจุดอยู่นะ
อ้าว แม่นสิได้นำประทัดไปจุดโค้งสุดท้ายอยู่ค่ะเนาะ
ตอนกลางวันแต่ว่า ไม่รู้ว่าวันไหนนะคะเดี๋ยว
ต้องก่อนหวยออกแหละ
รอติดตามดูนะคะเพราะว่าเดี๋ยวแต่ว่าจะไปครบเลยบ่ไปคนเดียวบ่ไปสองคนจะไปด้วยกันนี่แหละค่ะ
อา ทีมงานเนาะค่ะเนาะ
จะชวนกันไปต้องเดี๋ยวหาวันว่างแล้วก็ได้วันก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปนะคะเดี๋ยวให้ รอดูแล้วก็ตอนกลางวันน่าจะ ไปส่องตรงข้างๆโพนให้ดูด้วยค่ะเพราะว่าตอนกลางวัน มันแกงหูแกงตาก็สิพ่อเขาไปเมืองใดอยู่ดอกค่ะ
แม่น ถ้าช่วงหน้าฝนน่ะอันตรายค่ะเพราะว่าใบไม้มันหลายบ่รู้ว่าสิเจออิหยังสัตว์ที่มีพิษน่ะมีงูมีหยัง
แม่เรา เผลอๆอยู่นี่นะ อัน บ่แม่นหลังคาอันเพิ่นนั่น
อืมแต่ว่าลมแรงเดะ
ถูกงาไม้หล่นลงอีกแล้วบ่แต่อยู่นี่ก็ยัง
ลมแรงเดะเมื่อคืน
ขนาดอยู่ตรงนี้ก็ยังขนาดนี้นะคะแล้วตรงปู่พญาเต่านะต้นไม้ใหญ่เยอะกว่านี้นะคะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแล้วตอนเนี้ยเพราะ ช่วงนี้ฝนตกลมแรงมากค่ะทุกคน
ค่ะ พายุเข้า เลขหยัง
797
หือ
797อ้าว นะคะทุกคนเดี๋ยว เลขธูปจะไหม้หมดแล้วเดี๋ยวเราไปดูเลขธูปนะคะเดี๋ยวจะ กลับกล้องไปดูเลขธูปนะคะ เพิ่นว่าขอยเป็นคนลาวบ่นั่นนะ
หือคนอีสาน
คนอีสานเป็นอยู่ประเทศไทยนะคะอยู่ภาคอีสานนะคะทุกคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เป็นคนร้อยเอ็ดค่ะ เป็นคนร้อยเอ็ดแท้ๆ
เพราะว่ามี FC บอกว่าน้องน้ำตกลงเป็นคนไทยหรือว่าคนลาว
<chuckles>
พูดเวลาพูดภาษาไทยพูดภาษากลางอะนะ
อา
พูดภาษาไทยอะ พูดภาษากลางอะ
ไม่ชัด
เป็นตะกุกตะกักเป็นงึกงักอะไรอย่างเงี้ยเขาพูด
อืม
ก็เป็นคนไทยนี่แหละค่ะนี่ย่ำบอกเวลาพูดก็พูดอยู่นะคะแต่ว่าบางทีเราก็กลัวมันพูดผิดเพราะว่าบางคำแสลงภาษาอีสานน่ะ เราไม่รู้ว่าภาษากลางพูดยังไงบางทีเราก็จะหลงสนไปอันตกอีสานเนาะค่ะทุกคนบางคนเขาก็ฟังออกนะคะมันเป็นเจ้าบ่ฮู้ติว่ามันเป็นความน่ารักของภาษาอีสานเดี๋ยวจะบ่รู้บ่
<laughs>
<laughs> นั่นล่ะค่ะบ่แต่ก็บ่ได้เครียดได้หยังเพิ่นดอกเพิ่นว่าจั่งซั้นเพราะว่า
เออ
เพิ่นก็บ่รู้เนาะค่ะก็พูดปะปนกันไป
ก็พูดถึงว่าถ้าคนอีสานเขาเอิ้นคนลาวล่ะเป็นคนลาว
คนลาวก็ได้ก็แต่บ่ได้อยู่ประเทศลาว
เออคนลาว เออ
อยู่ประเทศไทยคือหมู่เจ้านี่ล่ะ
อา
เนาะค่ะแต่ว่าก็
แต่น้อยเฒ่าใหญ่เพิ่นก็เว้าแต่อีสานมันก็เลย
แม่น
ถ้าเป็นเว้าภาษากลางก็ เว้าบ่แข็งแรง
พูดไม่แข็งแรงนะคะไม่ได้บ่ได้เกิดอยู่ภาคกลางเนาะค่ะเนาะกับก็สื่อสารกับ
<laughs>
FC รู้เรื่องอยู่นะคะ
<laughs> เอาบ่คือบ่าวเขียดตั่ว
ก็ ไข้แน่ก็เบาเขียดอยู่ได้ล่ะ
เออบ่ต้องหาล่ามแปลแม่นบ่
ไม่ต้องมีล่ามนะคะทุกคนแล้วก็พยายามพูดปะปนกันไปนะคะทั้งภาษาไทยแล้วก็ทั้งภาษากลางแล้วก็ภาษาอีสานนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า FC ภาคกลางก็มีนะคะ ก็พยายามพูดให้เพื่อนได้เข้าใจด้วยกัน
ค่ะ
คนที่ดูคลิป
ก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะที่เมนต์เข้ามา ติชมได้เนาะค่ะเนาะทางช่องป้าต๋อยทางช่องน้องน้ำก็สิได้นำไปปรับปรุงเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิไปขอตามศาลต่างๆอาจสิลางเที่ยก็ย้านมันก็ตกตระหนักตื่นตกใจเนาะค่ะเนาะก็
ค่ะ
ลางเที่ยก็ร้องเสียงก็บ่ได้ตั้งใจเนาะค่ะสถานการณ์แบบนั้นก็เข้าใจเนาะค่ะเนาะว่า เราไปพ้ออิหยังจั่งซี้มันก็ตื่นตกใจลางเที่ยก็อุทานมาเออ
มันตื่นนะคะมันตื่นค่ะโอเค
ไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูป
เดี๋ยวกลับกล้องไปดูเลขธูปนะคะทุกคน
เลขธูปไหม้เบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ไปกันค่ะ เลขธูปนะคะ
ค่ะไปค่ะท่านผู้ชม ก็สำหรับ
เลขธูป
มาขอโชคขอลาภเนาะค่ะนำปู่ขามเนาะค่ะเนาะ
ศาลปู่ขามนะคะทุกคน
ก็มาขอต่อตามต่อนะคะ กับศาลปู่ขาม
เป็นหยิบเปิดเลยค่ะ
เพิ่นเป็นตาใจดีเนาะ นี่เนาะค่ะหน้าตาปู่ขามเพิ่นเป็นตาใจดีใจดีเด้อค่ะท่านผู้ชม ลูกหลานมาหาเพิ่นก็ดีใจเนาะค่ะเนาะ สาธุเด้อปู่ปังๆเด้องวดนี้งวดวันที่16กันยายน2567นี้ขอให้ปู่เปิดโชคเปิดดวงให้กับ FC ทางบ้านให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำปู่
ธูปนะคะได้
เพราะว่าปู่ก็หูแก้วตาทิพย์เนาะค่ะเนาะ
797 นะคะทุกคนของงวดวันที่
ปู่หูแก้วตาทิพย์ลูกหลานขออิหยังปู่ก็สิ
16 กันยายน 2567นี้นะคะทุกคน
ให้เนาะค่ะ
ค่ะ 797หรือว่า767ก็ได้7กับ1ก็ตัวเดียวกัน นะคะ ค่ะ ค่ะตรงๆเลยกับ797นะคะทุกคน เป็นเพียงแนวทางนะคะ โปรดใช ช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะทุกคน ภาพเห็นเลข ขาวนะคะทุกคน มันจะยิ้ม
ค่ะ
เปื่อยๆอยู่เนาะค่ะ
นี่เนาะค่ะก็ได้นำอันนี้เขาเอิ้นขันห้าเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ คำหมากคำพลูเนาะค่ะหมากสี่คำยาสี่เกาะพร้อมทั้งผลไม้เนาะค่ะเนาะมาให้ปู่มาถวายปู่ กับน้ำ
ค่ะ ก็ตามนี้นะคะสำหรับเลข
มาขอโชคขอลาภกับศาลปู่ขามเนาะค่ะเนาะนี่
นะคะ เลขธูปเลขเซียมซี เลขธูปก็ได้
สาธุเด้อปังๆเด้อปู่เด้อ
797นะคะทุกคน
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะ
ก็ เลขเซียมซีนะคะก็
เลขธูปที่จุดอธิษฐานขอกับปู่เนาะค่ะเนาะ
718นะคะทุกคน
เลขที่ขอ ปู่ขามเพิ่นก็ให้แล้วเนาะค่ะ797หรือว่า7กับ1กับพี่น้องกัน797แล้วก็767หรือว่า791เนาะค่ะเนาะ ก็สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ปังๆเด้อปู่เอ้ย ตรงๆมาตรงๆเน้นๆเลยเด้อปู่797ค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้ FC ทุกๆท่านโชคดีเนาะค่ะเนาะ โชคดีร่ำรวยกันสุขุสุขคนกับศาลปู่ขามมาตามต่อขอต่อให้แล้วเนาะค่ะเนาะกับศาลปู่ขามแต่ว่าปู่เพิ่นเป็นตาใจดีเนาะค่ะเนาะนี่เพิ่นนั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่เบิ่งเอาเด้อนี่ ศาลปู่ขาม สิบบ้านสาหาบ้านลือลูกได้บ้านหวานในสวนปู่นี่ล่ะมาขอโชคขอลาภนำปู่ก็ขอให้ปู่โปรดเมตตา สงสารลูกหลานขอเพิ่งบุญบารมีของปู่ ขอโชคขอลาภเลขท้ายรางวัลที่1 3โตตรงๆเลยเด้อปู่เพื่อไปฝาก FC ทางบ้าน ลูกหลานกลับมาหาบ่ขวมบ่กาย บ่ว่าสิปู่สิให้2โตหรือ3โตก็จัดมาเลยเด้อปู่เด้อ คืองวดที่ผ่านๆมานั่นปู่เคยให้3โตตรงๆบ่ว่าเลขธูปเลขเซียมซีเนาะค่ะเนาะ ก็ สิประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวก็สิได้กราบลาปู่ ลา FC ทางบ้านไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นน้องน้ำ Channel บาวแพ็ก Channel แล้วก็มาวิน Channel แล้วก็หนุ่มอาร์มคนเดิมบ่ว่าสิเป็นทีมงานพอท้องแลคนเดิมนำเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยกะกราบขอบพระคุณสำหรับ กำลังใจเนาะค่ะเนาะสำหรับ FC ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็ขอบคุณ FC มากๆนะคะ ที่ติดตามช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นส์ พร้อมทั้งให้กำลังใจมาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกๆท่านโชคดี ร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ให้ร่ำๆรวยๆ ตลอดปีตลอดไป ไว้พ้อกันคลิปหน้า EP หน้าเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ